กราบสวัสดีนะครับอยู่กับต้นชิเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับในโปรเจกต์แบบ Survival ตายแล้วตายเลย อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมถึงเป็นอมตะตายแล้วตายเลยไม่ใช่เหรออันนี้เออผมจำเป็นต้องทำอย่างนี้จริงๆนะครับ เนื่องจาก สร้างบ้านไม่ได้ ก็เลยต้องแบบ game mode เอาแล้วก็ไอ้นี่ game mode แล้วแบบ game mode แล้วสร้างครับ ไม่ไม่ได้อาจจะเห็นนิ้วแบบ บังหน้าบังตาครับคือกล้องอยู่ตรงนี้ ว่า ให้ผมเล่นกลับด้านเหรอ ให้ผมเล่นกลับด้านหัวมันไม่ใช่หัวดิภาพมันจะแบบว่า เออเนี่ยครับภาพมันจะดำ ก็จะเวลาเล่นก็จะต้องอยู่ประมาณเนี้ยครับ เออมันก็ต้องอยู่ประมาณเนี้ยถ้าจะถึงจะเห็นนะ ก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพื่อความสุข แล้วก็เวลาผมเล่นนี่ก็คือแบบ จะเห็นตรงนิ้วชี้นิดนึง ไม่ถนัดเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่เพื่อความสุขของน้องๆครับเพื่อความสุขของผมเอง ตรงนี้นะครับคือที่ที่ผมจะสร้างนะครับผมจะใช้เอ่อ Block of Quartz กับ ขนแกะสีดำ ประตู ประตูเหล็ก ประตูไม้ดีกว่า ตอนนี้ไปก่อน เอาพวกนี้เก็บ โอเค เริ่มตีกรอบก่อนเลยนะครับอันดับแรก ลืมกระจกไม่ได้ยังไง เอ้ย ว้าย จะเห็นแบบหัวแบบ หัวดำหัวดำหัวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดำเดี๋ยวก็ขาว ช่างมันนะครับ เออเสียงจริงๆของผมมันจะแบบออกห้าวๆหน่อยแล้วพอเอามาใส่ในแบบพออัดแล้วพูดไปก็อ้าวเฮ้ย ทำไมเสียงเหมือนเด็กจังวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จากเสียวห้าไม่ใช่เสียวห้าว แบบตอนตอนตอนเที่ยง จากเสียงห้าวก็ นี่ไปเลยคือแบบถ้ามีใครมาในห้องผมหรือว่าอะไรผมจะไม่สามารถตัดได้นะครับโปรดฟังไปนะครับ เนื่องจากอะไรที่ผมตัดไม่ได้ เนื่องจากไอ้นั่นน่ะที่ที่ผมเนี่ยคือวางไว้ตรงนี้ไงเพื่อผมไม่อยากให้เห็นไง แต่ไหนๆก็ไหนๆเอาวางไว้นี่ก่อนก็แล้วกัน ก็วางไว้นี่มันจะไม่สวยเอาไว้นี่แล้วกัน ย้ายหน่อยโอเค น้องบอก น้องทั้งน้องทั้งพี่นะครับ ผมอายุแค่สิบสอง เอ้ยสิบสาม อยู่มหนึ่งครับ ประกาศเลยผมอยู่มหนึ่ง มันแป๊บ ลืมได้ยังไง โอ้ย หน้ามืดอีกแล้ว กับของอันไหน ตรงไหนประตู ตรงนี้เป็นประตู โฟโฟ เฮ้ย มาข้างล่างสิ อาจจะเห็นผมเงียบนะ ผมตัดไปตอนที่สร้างโครงสร้างเลยเสร็จดีกว่า เอากลับมากันต่อนะครับ ไอ้ที่ผมหายไป แป๊บเดียวนะ สำหรับคนที่เห็นในการตัด คือผมได้สร้างพวกนี้มา นี่ ได้สร้างขึ้นมา ผมว่าถ้าสร้างอย่างเงี้ย โอ้ย สิบนาทีก็ ไม่ถึงอะ ไม่ใช่ไม่ถึงอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่พอ สิบนาทีก็ไม่พอ ผมพูดได้เลย สิบนาทีก็ไม่พอ ฟึบ ฟึบ อืม ก็ เอ้ย ผิดอัน ผิดที่ ตรงนี้ก็นั่นตรงนี้ ล้อมกรอบก่อนครับ อันดับแรก นี่กรอบชั้นสอง ความจริงนี่ผม <tsk> อยากจะเอาเสาเป็นไดมอนด์มากเลย แต่ผมกลัวอดใจไม่ไหว เท่านี้สร้างบ้านเท่านี้ก็ถือว่าโกงมากๆ โกงสุดๆแล้ว นี่จะมาทำบ้านเสาบ้านเป็นไดมอนด์อีกเหรอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมได้ เข้ามา อืม อยู่ถึงตรงไหนตรงนี้เนาะก็นี้ขึ้นมา ใส่มาตรงนี้โฟ ฟิบอืม แล้วก็ใส่ตรงนี้นิดนึง นี่ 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 นิดนึงอันนี้นึง นิดนึงครับ โอ เค วู้ฮู้ ได้แล้ว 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 โฟะ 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 ตรงนี้นี่ผมไม่มั่นใจว่าปิดได้เลยไหม ต้องลองดูครับ ขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอ้อมใช่ไหม อ้อมมาตรงนี้ เช กูสกาย นี่ทำตรงนี้ก่อนเลยอันดับแรกตรงนี้ เอาเอาเป็นรั้วดีกว่าไหม เป็นรั้วเฮ้ยไม่เอาไม่ใช่รั้ว ไฮโซไฮโซ คนไฮโซอะ ไฮโซสุด ไฮโซจนหยุดไม่อยู่อะอืม อืมตรงนี้ ตรงนี้นี่ตั้งใจจะทำเป็น แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบไม้อยู่ไหน ขึ้นไปแอบ สูงกี่บล็อก ตัวประมาณช่างมันเอาเท่านี้ไปก่อน เอาไฟมันกลับขึ้นมา ได้เวลาล้อม ชั้นสองวางพื้นชั้นสองครับ การวางพื้นชั้นสองผมก็จะ ไหนก็ไหนๆแล้วครับเจ็ดนาทีแล้วก็เออสร้างเสร็จแล้วอะ บ้านคือผมสร้างบ้านเสร็จแล้ว เออพาออกไปดูข้างนอก เออเดี๋ยว แป๊บนึง ทอดปักตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค ลงครับ คือของคือ เนี่ยครับ บ้านผมเนี่ยแหละแค่นี้แหละอืม สวยงาม โอเค โอเคครับก็ขอจะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย